สะดุ้งไปตามๆกันครับเมื่อมีหนังสือ เตือนจากปปช.ออกมาถึงเรื่องโครงการกู้เงินดิจิทัล
โอ้โหนี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้า
นี่คุณนับหน้าเลยเหรอ
นับหน้าครับผมนับหน้าครับ
ในรายงานของปปช.พูดง่ายๆมีทั้งพูดในรายละเอียดมีทั้งเตือนหนักๆ
ครับ แล้วเอาเอาสรุปสรุปกันฮะมันมันเยอะนะฮะ
อ้าว
ชี้ชัดเป็นนโยบายเข้าข่ายอาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องขัดรัฐธรรมนูญสัญญาว่าจะให้
อ่าอันนี้สะดุ้งโหยงเลยทีนี้ออกมา
ไม่มีการศึกษาถึงความเสี่ยงที่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออเนี่ย
อันนี้จริงเพราะนโยบายที่พูดไปคือนโยบายที่จะดำเนินการแต่ไม่พูดถึงความเสี่ยงไม่มีการแยกความเสี่ยง
ไม่ใช่ลูก เอาที่เปลี่ยนแปลงแนวแนวแนวทางจากที่เคยหาเสียงไว้และแถลงต่อสภา
อ่า อ่า
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไม่ตรงปกก็คือเขียนนะฮะคือไม่ใช่ไม่ใช่ Nation Insight สรุปไม่ตรงปกนะฮะคำนี้ก็เขียนในในเอกสารเลยคำว่าไม่ตรงปกเดิมก็บอกจะไม่กู้ใช่ไหมตอนหาเสียงเสร็จแล้วมากู้
นี่ ใช่ อ่า
อนุกรรมการชุดนี้บอกว่าไม่ตรงปกแล้วในรายงานของแบงก์ชาติที่ส่งให้กับคณะกรรมการชุดนี้
ครับ อืม
อ้างอิงจากข้อมูลในเว็บและก็ World Bank นิยามคำว่าวิกฤตออกมาเจ็ดวิกฤตเนี่ยถามดูว่าในเจ็ดวิกฤตเราเข้าข่ายไหม
อ่า
สรุปทั้งหมดเนี่ยในเจ็ดวิกฤตเราไม่เข้าข่ายเลยนะวิกฤตสถาบันการเงินเกี่ยวข้องไหมนี่มีปัญหาอะไรบ้างปัญหาภาพคล่อง liquidity
Liquidity coverage ratio ต่ำ
สถานการณ์ไทยปัจจุบันไม่อยู่ในเกณฑ์
ไม่อยู่ในเกณฑ์เลย
วิกฤตเงินไหลออกการสูญเสียเงินทุนสำรองเราก็ไม่เข้าเกณฑ์
อย่างเฉียบพลันและรุนแรงนะยืนยันวิกฤตนะเหรอ
วิกฤตค่าเงินค่าเงินอ่อนค่านะ
อย่างเฉียบพลันและรุนแรง
อย่างเฉียบพลันสถานการณ์ปัจจุบันอ่อนแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ไม่วิกฤต
อืม การกู้เงินดิจิทัล
ครับ
มาแจกคนละหมื่นเนี่ย
อืม
มันจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ Nation Insight เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าปปช.ตั้งเรื่องสอบเรื่องเงินดิจิทัลจะสรุปออกมาในเร็ววันนี้แหละ
ครับ โอ้ แล้วบอกแล้วว่าดูกรรมการก็พอรู้แล้วตอนนั้น
เออ
ดูกรรมการประธานกรรมการต่างๆนะคุณสุภาอะไรแล้วแต่นะ
ครับ อืม
เรารู้แล้ว มันคล้ายๆกับอีกหนึ่งโครงการคือโครงการสปก
ครับ
เป็นโฉนดและรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงแล้ววันนี้รายงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้าก็ออกมาแล้วทำให้การประชุมคณะกรรมการดิจิทัลที่กำหนดการจะประชุมวันนี้ตอนบ่ายเนี่ยต้องเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด
อืม คณะกรรมการชุดที่ดำเนินการตรวจสอบในโครงการนี้เพื่อป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ย
ครับ
ชุดนี้ที่ปปช.ตั้งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแต่ละคนนะ ตัวตึงทั้งนั้นเลย
นี่ตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ
ใช่คุณสุภาปิยจิติเนี่ย
อืม
เป็นประธานกรรมการตอนนี้หมดวาระไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
อ่าสิบเอ็ดสิบสอง
คุณสุวรรณาสุวรรณจุทะ
นี่ยังเป็นอยู่
รองประธานกรรมการปปช.จะมาทำหน้าที่แทนหรือเปล่ายังไม่รู้แต่เดิมทีเขาบอกว่าจะตั้งแทน
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นกรรมการปปช.
อ่าแล้วตรงนั้นยังมี
พ้นจากนี้ไปเป็นนักวิชาการไปดูสิพี่วี
ผู้ ผู้ทรงคุณวุฒินะดรมนตรีนะนี่ศิริลักษณา
ศิริลักษณ์คอมันอันนี้
นี่
อธิการไอ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์อ่า
เอ่อ คุณอัชราไวยความดีนี่ลูกหม้อแบงค์ชาตินะครับ
ครับ
อิสระเสรีวัฒนวัฒนวุฒิเออนี่
และนี่จากปชปแต่ลาออกไปก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
ในรายงานของปปช.
พูดง่ายๆมีทั้งพูดในรายละเอียดมีทั้งเตือนหนักๆ
เออเอาเอาสรุปสรุปกันฮะมันมันเยอะนะฮะ
อ้าว
ชี้ชัดเป็นนโยบายเข้าข่ายอาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องขัดรัฐธรรมนูญสัญญาว่าจะให้
อ่าอันนี้สะดุ้งโหยงเลยทีนี้ พอขัดกับรัฐธรรมนูญถ้าดำเนินการเดี๋ยวเขาจะเดินหน้าต่อไปก็ลำบากครับต่อมา
ไม่มีการศึกษาถึงความเสี่ยงจริงก็บอกว่า
เออ
นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออเนี่ย
อันนี้จริง เพราะนโยบายที่พูดไปคือนโยบายที่จะดำเนินการแต่ไม่พูดถึงความเสี่ยงไม่มีการพิจารณาความเสี่ยง
ผมจะให้ลง อ๋อนี่ยื่นกกตกกตต้องลงละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหต้องต้องชัดต้องชัด
อ๋อหลังจากนั้น เปลี่ยนแปลงแนวแนวแนวทางจากที่เคยหาเสียงไว้และแถลงต่อสภา
อ่า อ่า
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไม่ตรงปก
เออ
ก็คือเขียนนะฮะคือไม่ใช่ไม่ใช่ Nation Insight สรุปไม่ตรงปกนะฮะ
นี่
คำนี้ก็เขียนในในเอกสารเลยคำว่าไม่ตรงปกผม
นี่นี่คณะกรรมการในการตรวจสอบเพื่อป้องกันการทุจริตจากนโยบายดิจิทัลทันสมัยมาก
ผมว่าผมผมเห็นภาษาของวาทกรรมอยู่ในรายงานนี้นะเพราะเดิมเขาบอกว่าจะไม่กู้ใช่ไหมตอนหาเสียงเสร็จแล้วมากู้
เออเออ ใช่ อ่า
พอ อนุกรรมการชุดนี้บอกว่าไม่ตรงปก
ต่อมาแจกทุกคนไง
อ่านี่ที่ไม่ตรงปกตรงนี้อ่า
เอออ่ะ
นอกจากพรรคการเมืองกระทำการสุ่มเสี่ยงเรื่องขัดรัฐธรรมนูญ
อันนี้พรรคการเมืองอาจจะกระทำการสุ่มเสี่ยงที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
ใช่ตัวพรรคเอง
อืม
สุ่มเสี่ยงขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังไอ้นี้เราพูดตลอดเช่นมาตราห้าสามมาตราหกมาตราเจ็ดมาตราเก้าอะไรก็ว่าไปข้อมูลจากธนาคารโลก
อ่า ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ ชี้ชัดว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤต
อันนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหา
แบงก์ชาติด้วย แบงก์ชาติก็พูดด้วยนะครับ
เอาละปปชทั้งหมด
ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะบอกให้ปรับเปลี่ยนแนวทางแจกเงินหมื่นให้กับกลุ่มเปราะบางก็คือลดขนาดลดไซส์ลงมา
บอกว่ายังไง ผ่านเครื่องมือชี้วัดเส้นความยากจนเท่านั้นแสดงว่าออกนโยบายเนี่ยต้องจำกัดว่าดูแลคนที่เปราะบาง
อ่า เออพูดไปเดี๋ยวหาไม่เชื่อ
อ่า
หาว่าพี่โอเนี่ย เต้าข่าว
อ่าอ่า
ไม่ตรงปกครับ <laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่เพราะว่าคือ <laughs> โอ้โห
อาจกล่าวได้ว่าเป็นการดำเนินนโยบายไม่ตรงปกกับที่หาเสียงไว้และอาจเป็นกรณีตัวอย่างของการหาเสียงนะ
ใช่ไหม
ที่มีลักษณะสัญญาว่าจะให้
เออ
และขัดต่อ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้ง
เออใช่
โอ้โห
นี่เสร็จแล้วที่น่าสนใจมากกว่านั้นในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้าเนี่ย
อ่า
ผมสนใจภาคผนวก
อ่า
ผมไปดูภาคผนวกน่าสนใจภาคผนวกที่คำถามที่ตกเถียงกันเยอะว่า
อืม
วิกฤตไม่วิกฤตเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วมีรายเพราะในนั้นเขาเชิญตัวแทนของแบงก์ชาติเข้าไปร่วมด้วยว่าไปให้ข้อมูลข้อมูลน่ะแล้วในรายงานของแบงก์ชาติที่ส่งให้กับคณะกรรมการชุดนี้
อ่า ครับ อืม
อ้างอิงจากข้อมูล ไอ เอ็ม เอฟ และก็ World Bank นิยามคำว่าวิกฤตออกมาเจ็ดวิกฤตเนี่ยถามดูว่าในเจ็ดวิกฤตเราเข้าข่ายไหม
อ่า
สรุปทั้งหมดเนี่ยในเจ็ดวิกฤตเราไม่เข้าข่ายเลยนะ วิกฤตสถาบันการเงินเกี่ยวข้องไหมนี่มีปัญหาอะไรบ้างปัญหาภาพคล่อง
Liquidity Coverage Ratio ต่ำ
liquidity สถานการณ์ไทยปัจจุบันไม่อยู่ในเกณฑ์
ไม่อยู่ในเกณฑ์เลย
วิกฤตเงินไหลออกการสูญเสียเงินทุนสำรองเราก็ไม่เข้าเกณฑ์
อย่างเฉียบพลันและรุนแรงนะจึงจะวิกฤตนะเหรอ
วิกฤตค่าเงิน ค่าเงินอ่อนค่านะ
อย่างเฉียบพลันและรุนแรง
อย่างเฉียบพลันสถานการณ์ปัจจุบัน อ่อนแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่วิกฤต
วิกฤตนี่
วิกฤตหนี้นะ เกิดจากอะไรเกิดจากไม่สามารถชำระเงินต้นและดอกเบี้ยได้ตามกำหนดชำระเงิน ในวงกว้าง คำตอบคือปัจจุบันเรา เอ็น พี แอล แค่เท่าไหร่ สองจุด
สองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ด ไม่เข้าข่าย
อ่า
วิกฤตที่ห้าวิกฤตการเติบโตทางเศรษฐกิจข้อนี้ฮะที่ดีเบตตอนนี้คือการชะลอตัวเนี่ยเกิดจากการหดตัวอย่างฉับพลันและรุนแรงของ
ครับ
จี ดี พี
อืม
เราเข้าเกณฑ์ไหมปัจจุบัน
ไม่เข้าเกณฑ์อีก
ไม่เข้าเกณฑ์ครับเพราะตอนนี้ถ้า เศรษฐกิจเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ถึงเข้าเกณฑ์หรือว่า ศูนย์จุดแปด ตอนนั้นเราไม่เข้าเกณฑ์วิกฤตเงินเฟ้อเราก็ไม่เข้าเกณฑ์เจ็ดเหตุผลวิกฤตแบงก์ชาติในเอกสารเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์
ครับ โอ้โห
โอ้โหหนักไหม
บอกได้เลย ว่าเดินหน้าก็จะท่าทางจะลำบากเพราะมีข้อทักท้วงไว้แล้วและก่อนหน้านี้ปปช.ทำให้เห็นแล้วกรณีจำนำข้าว วิกฤตในแง่ของสภาพัฒน์อ่ะ
สภาพัฒน์ก็
สภาพัฒน์ก็ประเมินอีกแบบนะ
ในเอกสารภาคผนวกสภาพัฒน์ก็บอกเหมือนกันว่า
อ่า
วิกฤตไม่วิกฤตข้อมูลจากพัฒน์บอกว่าต้องพิจารณาหลายอย่างทั้งอัตราการถดถอยทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อต้องพิจารณาข้อมูลทั้งหมดและต้องหารือหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจทุกหน่วยงานเพื่อให้ได้ข้อสรุปอันนี้มุมของสภาพัฒน์
อ่า
นะกว้างๆกระทรวงการคลังก็มี
พูดกลางกลาง กลางกลาง อืม
ปัจจัยที่แสดงเห็นถึงความวิกฤตทางการคลังคือจำนวนเงินคงคลังที่เหลืออยู่ความสามารถในการหารายได้เพียงพอกับรายจ่ายที่รัฐบาลต้องใช้หรือไม่อันนี้ก็กว้างๆซึ่งของแบงก์ชาติเนี่ยตรงสุดละ
อ่า ถามว่าแล้วผลการศึกษานี้เขาจะทำยังไงปกติเมื่อผลการศึกษาออก ส่งไปให้รัฐบาล
ส่งให้คอรอมอ
นะคอรมอจะต้องไปพิจารณาเรื่องนี้ และ ดำเนินการครับ
ครับ
ประเภทแบบว่าไม่ดำเนินการไม่ได้กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเจอบ่วงกรรมตัวนี้ตัวเดียวครับ
แน่นอนตอนนี้ถามปปชแล้วส่งไปหรือยัง
อ่า
ถ้าคำพูดเลขาปปชเนี่ยเหมือนในกำลังพิจารณายังไม่ส่ง
อ่า
นะโดยอยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียดต่างๆ
นี่เขาไม่ส่งแต่คุณน่ะได้มายังไง
ก็ไม่
พี่วีพี่โอได้มายังไงเต็มหมดเลยเนี่ยตอนนี้อ่านกันยังไม่จบเลย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้านะ ถ้าฟังดูเลขาไอ้ปปชบอกว่ายังไม่ส่ง
อืม
นะเนี่ยยังไม่ส่งให้รัฐบาล
มันต้องส่งไปให้ที่ประชุมปปชชุดใหญ่รับทราบ
ครับ
ผลการดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าการกู้เงินดิจิทัล
ครับ
มาแจกคนละหมื่นเนี่ย
อืม
มันจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่
โอ้ทางตันไม่ทางตันไปดูสามสี่เหตุผล
อืม
ทำไมกู้เงิน โดยเนี่ยมาแจกเนี่ยถึงเป็นทางทางตันเป็นคำถามนะพรบเงินกู้กฤษฎีกาท้วงติ่ง
ทวง
อันแรกเลยนะเหตุผลใหญ่คือกฤษฎีกาท้วงติ่ง
ทวง
นี่
ท้วงติงอ่ะท้วงติงอยู่ในท้ายสองบรรทัด
นี่ นี่ฮะท้วงติ่งนี้แรงมากนะครับก็คือว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำตามเงื่อนไขตามกฎหมายกี่มาตราห้าสิบสาม
อืม
ห้าสิบเจ็ด หก เจ็ด เก้าและสี่สิบเก้า หกมาตราครับ
อ่า
ของพรบวินัยการเงินการคลัง กระทรวงการคลังไม่สามารถกู้เงินได้
ผมถามข้าราชการกระทรวงการคลังว่า
เป็นไง
แต่ถ้าไม่ดำเนินการตามกฎหมายเงี้ยหมายความว่ายังไง บอกได้เลยครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนั่นเลยข้อทักท้วง
ข้อทักท้วงอันแรกเลยนะต้องบอกทำไมถึงกู้เงินทางตันนะจบแล้วนะกฤษฎีกาท้วงติงหนักมากนะ
อ่า ครับ
เดินหน้าต่อสอบผิดกฎหมายอันนี้ชัดเจนนะเพราะมีหลายหน่วยงานเตือนมาอันที่สามเดินหน้าต่ออาจจะถูกศาลยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อืมชัดเจนครับ อ่า
และนายกสอหลุดจากการทำหน้าที่ได้นะ
เห็นไหมล่ะ
ก็คือขั้นตอนเราบอกแล้วว่า
ใช
ผ่านก่รมอาจจะมีสภามีศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
อันที่สี่ นะพรบเนี่ยเสี่ยงกับวินัยการเงินการคลังเพิ่มภาระหนี้สาธารณะ
อืม
พี่โอจำได้ไหมวันก่อนที่สำนักงบสำนักงบประมาณ ของสภาทำศึกษาผลกระทบต่องบประมาณกรณีเงินดิจิทัลเนี่ย
ครับ อ่า
ภาระดอกเบี้ยหนี้สาธารณะจะเพิ่มขึ้น
ปีละ หมื่นห้าพันแปดร้อย
หนึ่งหมื่น
ล้านบาทครับ
สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เพิ่มขึ้น
สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แผนการชำระคืนเงินเงินต้นเงินกู้เพิ่มจากเดิมปีละนะ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ
เพิ่มนะครับประมาณการรายได้เพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่
ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านครับ
ใน
ต้องไปหารายได้มาเพิ่มขึ้นนะ
ห้าปีนะพี่โอ
ภายในห้าปี
แสดงว่าปีละเพิ่มขึ้นแค่
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพัน แต่ภาระหนี้เพิ่มเท่าไหร่ครับ
แสนสองหมื่นห้าพันล้าน
นี่คือสำนักงบไอ้ฝ่ายงบประมาณของสภา
อืม
ศึกษาไว้และไปดูถ้ามีการกู้ไอ้ดิจิตอลไง
อ่า
ไอ้ตรงนี้สีแดงนี่ก็คือนี่
คือแผนการคลังระยะกลางก็จะมีปัญหา
เออนี่ไงเนี่ยนั่นขึ้นเลยยัง
อ่า
การชำระเนี่ย การชำระดอกเบี้ยต่อประมาณการรายได้ยัง
เห็นไหมล่ะ ครับ
ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ กับสามเปอร์เซ็นต์
ขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ ทะลุขึ้นไปเลย
นี่ไงขึ้นหมดเลย
ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ยังทำงบประมาณที่ติดลบครับ
ครับ
เป็นงบประมาณติดลบงบประมาณขาดดุลครับต้องกู้ยืมเงินมาถมไอ้ตัวรายได้ที่ไม่พอกับรายจ่ายในแต่ละปีครับ
เพราะนี่กำลังทำปีประมาณปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เนี่ย
อืม
ก็เป็น สามจุดหก นะก็ขาดดุลอีกปีนะ
ครับ พี่วีข้อเสนอเท่าที่เราได้คุยกับ
ครับ
สำนักเศรษฐกิจหลักของประเทศเขาบอกว่าวิธีการง่ายครับทำง่าย
ครับ
ตัด บางส่วนของงบประมาณแล้วเอาเงินก้อนนั้นแหละมาใส่ไว้ในงบประมาณสำหรับแจกดิจิทัลรัฐบาลก็ไม่เสียหน้าเดินหน้าโครงการได้และลดจำนวน ของกลุ่มผู้ที่จะได้รับเงินเป็นการทั่วไปมาโฟกัสเฉพาะกลุ่มครับ
แน่นอนครับเนี่ยก็มาล่าสุดที่ปปชศึกษาท้วงติงเนี่ยไอ้นี่คือห้าเหตุผลทำไมการกู้เงินจึงเป็นทางตัน และตอนนี้อย่างที่พี่โอพูดกำลังคิดถึงว่าโอ้ยจะลดไซส์ลดขนาดลดอะไรไหมเช่น
ครับ อ่า
อย่างที่พี่โอพูดถึงไม่ต้องกู้เลยฮะลดขนาดลงมาเอาเฉพาะกลุ่มเปราะบางตามข้อเสนอแนะเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วใส่ในงบประมาณปีละแสนห้าสองแสนแล้วแต่เนี่ยสองปี
ครับ อืม
เช่นปีหกแปดปีหกเก้า วันนี้เลยจะถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
อ่าคุณ
ไม่ลดไซส์ครับไม่ลดขนาดยังยืนยันตามเดิมห้าแสนล้าน
คุณจุลพันธ์ยืนยันอย่างนั้นครับ
ครับ
ยึด ตามไทม์ไลน์เดินเดือนพฤษภาแจกแน่
ครับ
แจกก็จริงเถอะ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าเดินยากครับ
เดินยากไหม
เพราะข้าราชการเนี่ย จะกลัวครับ
เพราะตอนนี้ต้องบอกคณะกรรมการดิจิตอลเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสี่ใช่ไหม
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบสี่เนี่ย
ครับ
จะมีสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มฝ่ายการเมืองเนี่ย ฝ่ายการเมืองเนี่ยจะให้เดินหน้า
ครับ
นะไม่รู้เพราะอะไรจะเดินหน้า
อ่า
ส่วนกลุ่มข้าราชการประจำจากหน่วยงานต่างๆรวมถึงกฤษฎีกาเนี่ยใครแล้วแต่เนี่ยให้ปรับแผน
ยืนยืนอย่างนี้
ลดขนาดลงมา
อ่า
บรรจุในงบประมาณประจำปีปีละแสนห้าแสนห้าสองปีก็ได้เอาสามแสนลดไซส์ลงมา
ครับ ใช่
ไม่ต้องถึงห้าแสน
ใช่ทำได้ครับเพราะสามารถจัดงบประมาณได้ผมถามมาแล้วว่าทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ฝั่งสำนักงบประมาณก็บอกว่าสามารถดำเนินการได้ครับเพราะเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้หาเสียงและแถลงต่อสภาไว้ครับ
แบบนี้อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ถือว่าถือว่าพบกันคนละครึ่ง
ครับ
รัฐบาลก็ตอบโจทย์ทางด้านการเมืองได้ระดับหนึ่งว่ายังเดินโครงการนี้อยู่
อืม พี่วี
ภาภาระการเงินการคลังก็เซฟได้ระดับหนึ่งนะ
อืม หาเสียงไว้ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องที่หาเสียงต้องดำเนินการนะครับแต่ปรับนโยบาย
ครับ
ให้สอดรับกับสภาพความเป็นจริง เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของทุกคนน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลต้องพิจารณาและเอาข้อเสนอเหล่านั้นแหละครับมาประกบในการตัดสินใจครับ